วันนี้เราก็มาเรียนกันต่อเนาะวิชา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ช่วงห้องเรียนออนแอร์ของเรานะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ คราวที่แล้วนะ เราก็ดูกันไปเรื่อง sentence completion นะคะ คราวนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เด็กๆชอบไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ทำไมทำไมถึงไม่ค่อยชอบพอเจอคำว่า cloze test cloze test คืออะไรอ่ะ
เติมคำใน passage
อืมอืมมันไม่ใช่แค่ประโยคแล้วเนาะคราวนี้มันจัดเต็มนิดนึงนะคะ มาเป็น passage กระบุงโกยนะ แล้วก็ให้เราเติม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  ที่ว่าไม่ค่อยชอบเพราะอะไรเอ่ย อย่าอย่าใช้คำว่าไม่ชอบเลย อาจจะบอกว่ามันท้าทายสำหรับเรานะคะ มันเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ศัพท์ค่ะ
ไม่รู้ศัพท์ปัญหาเดิมนะ มีอะไรอีก
แกมมาด้วย
grammar ด้วย
อ่านไม่ออก
<laughs> นึกไม่ออกเลยนะคะ วิธีที่เราทำ cloze test เนี่ย เราใช้เทคนิคอะไร ทำไปทีละข้อหรือว่าอ่านให้หมดก่อน
อ่านให้หมด
มีไหม
อ่าน
ก่อน
เออ ซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่เราอ่านทั้งหมดก่อนเลยเนี่ย ข้อดีคืออะไร
รู้เรื่องค่ะ
อืม ได้ภาพรวมใช่ไหมคะ รู้ว่าเขาพูดเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจาะจุดย่อย ถูกไหมซึ่งก็น่าจะใช้เทคนิคนั้นแหละถูกต้องแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะลองมาดูกันสักหนึ่งตัวอย่างนะ แต่ว่ามีหลายช่องให้เติมนะคะ ก็เป็นโจทย์เก่าๆนะคะ cloze test เริ่มกันเลยนะคะ ให้เวลา อันนี้เราข้ามไปเนาะ เวลาเราอาจจะไม่พอนะคะ ลองมาดูเรื่องราวอันนี้ดีกว่าอ่ะลองอ่านกันซิ ให้เวลาลองอ่านก่อนนะคะ เขาบอกว่า According to Greek mythology, Atlas was a titan of enormous strength. เรื่องอะไรเนี่ย according to
กรีก
อ่า Greek mythology รู้จัก mythology ไหม
ตำนาน
ใช่ใช่ใช่ตำนานเทพปกรณัมพวกนี้นะคะ ก็จะมีพวกเทพเจ้าต่างๆ ใช่ไหมคะ มีเรื่องราวที่เป็นเทพนิยายเนาะ According to Greek mythology รู้จักใครบ้างเวลาพูดถึง Greek mythology
สุด
เออ คนแรกเลยเนาะ Zeus มีซูสแล้วก็มีภรรยาด้วยก็คือ
เฮลา
เฮราใช่ไหมคะ มาด้วยกันนะ ก็อาจจะนึกถึงพวกนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายนะ ตามมา เปิดฉากด้วยตำนานนะคะ จริงๆ น่าสนุกมากเลยนะ อ่านแล้วก็มันนะเรื่องพวกนี้น้องๆ ถ้าเกิดอยากเข้ามาอักษรนะคะ จุฬาแล้วก็จะได้เรียนเรื่องพวกนี้แบบเต็มที่เลยนะคะ พวก mythology นะ According to Greek mythology ใครเป็นอะไร
แอตลาส
Atlas เคยได้ยินคำนี้มาก่อนไหมในชีวิต Atlas เนี่ย
หนังสือแผนที่
อยู่ที่ไหน อ๋อ หนังสือแผนที่
แผนที่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะมาดูที่มาของเขาว่า เอ๊ะแล้ว Atlas ใน Greek mythology เกี่ยวอะไรกับแผนที่ของเราที่เรารู้จักที่เราเรียนด้วยเนาะ บอกว่า Atlas เนี่ยเป็นใคร Titan ไม่ต้องไปพยายามแปลเพราะอะไร ตัวใหญ่เป็นชื่อเฉพาะนะคะ เป็น Titan ที่มี enormous strength
พลัง
ใหญ่โต
พละกำลังเยอะมากนะคะ
มหาศาล
มีพลังมากเลย After จุดจุดจุด the god Zeus, Atlas was forced to carry the earth and the sky for an eternity. แปลว่าอะไรเอ่ย หลังจากอะไรก็ไม่รู้กับ
ซุส
กับ Zeus นะคะ Subject verb Atlas ถูกอะไร
เผชิญหน้า
Force
แรง
ถ้า face ว่าเผชิญหน้า force แปลว่า
แรง
เออเรารู้จัก force F เท่ากับ ma อะไรใช่ไหม force แปลว่าแรง แต่ force ตรงนี้เป็นคำกริยา แปลว่าถูกอะไรคะ
ถูกแรงผลัก
กดขี่
ถูกผลักดัน ถูกบังคับนั่นเองนะคะ ถูก force ให้ carry the earth
โลกโลก
แบก
คือแบกโลกนะคะ
แบกโลก
ให้แบกโลกเอาไว้ แล้วก็แบกอะไรอีกไม่ใช่โลกอย่างเดียว
แบก
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
แบกทั้งท้องฟ้าทั้งโลกเลยนะคะ for an eternity รู้จักคำนี้ไหม
ไม่รู้จัก
รู้จักเคยได้ยินอาจจะไม่ทันเนาะรุ่นนี้นะ เค <laughs> ยฟังเพลง Eternal Flame ไหมคะ ไม่เคยหรอกนะ อ่ะเก่าแล้วนะน้องบอก eternal แปลว่าชั่วนิรันดร์นะคะ มันมีเพลงนะคะ eternal แปลว่าชั่วนิรันดร์ตลอดกาลชั่วนิรันดร์นะคะ ชั่วนิรันดร์ eternity ก็เป็น noun ให้แบกโลก แล้วก็แบกฟ้าเอาไว้เป็นไง ชั่ว
ตลอดกาล
ชั่วกัปชั่วกัลป์นะ แบกไปเรื่อยแบกอยู่นั่นนะ In depictions of Atlas, he is shown as a stooped figure carrying the globe on his shoulders. Subject verb อยู่ไหน
He
อ่ะ verb ล่ะ verb
is
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
is shown
เอ อ เป็น verb ช่อง สาม passive voice ถูกไหมคะ In depictions depict คำว่า depict นะคะ depict แปลว่าวาดรูปนะคะ หรือแสดงให้เห็นภาพก็ได้ to depict นะคะ แสดงให้เห็น หรือวาดภาพนะคะ แสดงให้เห็นภาพหรือวาดภาพ In depictions of Atlas ก็คือในการวาดรูปของ Atlas คือภาพ Atlas ที่เราเห็นน่ะเขามักจะถูกแสดงว่าเป็นอะไรคะ as ตรงนี้แปลว่าในฐานะที่นะ คือมักจะมีรูปร่างเป็น a stoop figure figure รู้ไหมแปลว่าอะไร figure แปลว่าได้หลายอย่างมากเลยนะ figure จะแปลว่าตัวเลขก็ได้นะคะ แปลว่าพูดถึงกราฟหรือ table ตามตารางก็เรียก figure ก็ได้นะคะ หรือคนก็ได้ ตรงนี้ figure หมายถึงคนนะ บอกว่า Atlas เนี่ย เวลาวาดภาพ Atlas ก็มักจะเห็นเป็นตัวคนที่ stoop นั่งแบบห่อๆเนาะ นั่งแบกโลกไงหนักไงนะ stoop อยู่นะคะ แล้วก็ carry the globe carry ไว้ที่ไหน
บ่า
บ่านะ แล้วไงอีก His association with the globe maps began to be decorated อุ้ยอันนี้พิมพ์ผิดนะคะ with his image uh, with this image of Atlas จุดจุดจุด association ใครตอบได้แปลว่าอะไร เออ <laughs> ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ คำนี้นะคะมันมาจาก verb ก็คือ associate นะคะ associate แปลว่าเชื่อมโยงนะคะ associate แปลว่าเชื่อมโยง ดังนั้นนะคะ ดังนั้นเชื่อมโยงนะคะ ดังนั้น association ก็คือการเชื่อมโยง เราจะเห็นคำนี้แปลว่าสมาคมสมาพันธ์ก็ได้เนาะ มีเอาคนมาเชื่อมโยงกันใช่ไหมเป็น association นะคะ จุดจุดจุดการเชื่อมโยงกับโลก แผนที่ก็เลยถูกเริ่ม decorated ตกแต่งด้วย
รูป
image ก็คือรูปของ
รูปภาพ
Atlas นะคะ
Atlas
จริงๆ แล้วเป็นคนใช่ไหมแล้วก็เหมือนก็มาอะไรกับแผนที่ก็ไม่รู้สักอย่าง แล้วไงต่อ The word atlas became a nickname for a collection of maps. Subject ก็คือ word atlas นะคะคำว่า atlas แล้วไงต่อคะใหม่ช่วยสิ The word atlas became a nickname
มันเป็นชื่อเล่นของแผนที่
ใช่ มันเป็นชื่อเล่นของแผนที่ก็คือเรียกแผนที่ก็เรียกกันว่า atlas atlas นะ
Atlas
แล้วไงต่อประโยคถัดมา น้องเจน แปลให้ฟังหน่อยสิคะ
Today
วันนี้ทุกวันนี้แล้วไง
วันนี้
subject verb
เอ่อ Atlas
อืม refers to
for to
เออหมายถึง refers to แปลว่าอ้างถึงหรือพูดถึงนะคะ
to of
ทุกวันนี้เวลาที่พูดถึง atlas ก็จะหมายถึงหนังสือที่ทำไม consists of เจอไปก่อนหน้านี้ประกอบด้วยนะคะ ก็จะหมายถึงหนังสือที่ประกอบด้วยประกอบด้วยอะไร A bound collection of maps ก็มี maps มากมายมารวมกันใช่ไหมคะ ประโยคต่อมาจิวลองช่วยหน่อยสิคะ For example, an atlas จุดๆ maps of the countries แล้วไงต่อ
ยกตัวอย่างเช่น
ใช่
Atlas
อืม
จุดจุดจุด
เออ
แผนที่ของประเทศ
ค่ะ
ในโลก
อ่ะ
เอ่อหรือของอเมริกา
หรือ ใช่ อ่ะ ต่ออีกนิดได้ไหม
บางที Atlas
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดเป็นกราฟแล้วก็เป็นชาร์ต
อ่า
เกี่ยวกับที่ประกอบด้วย
with อ่าที่มีมาพร้อมกับ
เอ่อข้อมูล
ทางสถิติ
ทางสถิติ
อื่นๆนะคะ
เกี่ยวกับวัฒนธรรมศาสนาอุณหภูมิอากาศ
อ่าสภาพอากาศ สภาพภูมิอากาศ
แล้วก็ รัฐบาล
ของ
ของประจำนวนประชากร
อ่า รัฐบาลดีมากเก่งมาก รัฐบาลของประชากรของ area ที่ given ตรงนี้หมายถึงที่ที่เอามาพูดถึงที่เอามาวาดรูปเนี่ยนะคะโอเคเราก็จะเห็นว่าโอเคมันไม่ได้เป็นแค่แผนที่นะบางทีก็จะมีข้อมูลอื่นๆประกอบมาด้วยใช่ไหมอันนี้เขากำลังพูดถึงเรื่อง
มี
Atlas อยู่ใช่ไหมคะต่อมาโอ้จบแล้วจบแล้วนะคะมีอยู่ห้าข้อสรุปภาพรวมเขาพูดอะไรบ้างเนี่ย พูดเรื่อง
แอตลาส
Atlas ตั้งแต่สมัย
กรีกกรีก
กรีก
โอ้สมัยกรีกเลยแล้วก็กลายมาเป็นชื่อ ชื่อแผนที่อันนี้คือใจความรวมใช่ไหมคะ เอาล่ะ เรามาเจาะกันเป็นทีละจุดทีละจุดไปนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่หนึ่งอืม after จุดจุดจุด the god Zeus ต้องคิดแล้วต้องใช้ความความเข้าใจด้วยเนาะ <laughs> บอกว่า Atlas เนี่ยถูกอะไรนะ
ปลูกผัก
เออ ถูกบังคับ ถูกบังคับ ให้ไปถือ ถืออะไรคะเนี่ยเหมือน
โลกโลก
Atlas ไหม แบกโลก คือรูปอะไร <laughs> เอาเป็นว่าแบกโลกอยู่นะคะ Atlas ก็แบบนั่งจ้องจ้องนะ แบกโลกอยู่นะคะ แล้วก็ถือแผ่นดินแผ่นฟ้าอะไรไว้ด้วยใช่ไหม เราต้องคิดดูซิ เอ๊ะ ลองดู choice ก่อน คำนี้เป็นคำที่ เออ defeat นะคะ defeat แปลว่าอะไรอะ
ต่อสู้
defeat คือใช่ต่อสู้ ถ้าเกิดคำว่าคำนี้เป็นคำที่พิเศษนิดนึงนะคะ ถ้าเป็น verb เนี่ย แปลว่า
กำจัดอะ
เอาชนะ ถูกไหมถ้า I defeat you แปลว่าฉันเอาชนะเธอนะ แต่ถ้าใช้เป็น noun defeat จะแปลว่าความพ่ายแพ้ ประหลาดไหมประหลาดเนาะ เอ๊ะ ตกลงชนะหรือแพ้นะคะ ถ้าเราบอกว่า I defeat you แปลว่าฉันเอาชนะคุณได้ ฉันชนะถูกไหม แต่ถ้า a defeat เป็นความพ่ายแพ้ตรงข้ามกับ victory ต้องเดาแล้วว่าจะชนะซุสหรือจะแพ้ซุสเนี่ยถึงโดนบังคับไปแบกโลกเนี่ย
แพ้
ต้องแพ้ใช่ไหม ถ้าชนะก็บังคับซุสไปแบกสิ ถูกป่ะ น่าจะต้องแพ้ ถูกเอาชนะโดยซุสนั่นเอง ถูกไหมคะ เราจะเอาอะไรดี ก่อนอื่นเราต้องดู after ก่อน ตัวนี้มันเป็น prepo ใช่ไหม prepo ก็ได้เป็นคำเชื่อมก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตามด้วย noun noun phrase gerund ดังนั้นตัดอะไรออกไปก่อนได้เลย
Noun Has
ตัดอันนี้ออกไปใช่ไหมคะ เพราะมันไม่เข้า มันมันไม่ไม่เอานะ มันเป็น has been defeated มันไม่ตามด้วย noun noun phrase gerund ถูกไหมคะ คือถ้า after ไม่ตามด้วยประโยคไปเลย ก็ต้องลดรูปเหลือแค่เนี้ย noun noun phrase gerund โอเค ตัดอะไรไปได้อีก
B B
อืม be defeated ตัดออกไปก่อนนะคะ ที่เหลือมันอยู่ในรูป ing ละ เอาล่ะ ต้องดูว่าหลังจากเราบอกว่าถูกเอาชนะโดยซุสใช่ไหม ถูกเอาชนะโดยซุส ก็ต้องเป็นอะไรคะ after
Being
being
defeated.
defeated ถูกไหมหลังจากถูกเอาชนะได้โดยซุส after being defeated by Zeus นะคะ ผ่านไหมตรงนี้นะคะ เจาะเป็นข้อๆกันไปนะ ก็โดนบังคับไปแบกโลก <laughs> แล้วไงต่อในการวาดภาพของ Atlas นะคะ ถูกให้ภาพว่าเป็น figure ที่ย่อๆอยู่เนาะ stoop นะ แล้วก็แบกโลกเอาไว้ จุดจุดจุดอ่า เอาอะไรดีตรงนี้ ดู choice ก่อน whereas แปลว่า เปรียบเทียบใช่ไหมคะ ในขณะที่ก็ได้นะคะ หรือใช้เปรียบเทียบความต่าง ถูกไหมใช้เปรียบเทียบความต่าง เช่น I am very hardworking whereas my brother is very lazy ลักษณะนี้นะคะ เปรียบเทียบความต่าง however รู้แล้ว because ศัพท์ยากเพราะ
เพราะ
เอ๊ะแล้ว because กับ because of มันใช้ต่างกันยังไงอะคะ ตอบได้ไหม
Because ตามด้วยประโยค
เก่งมาก because ตามด้วย
ประโยค clause
ประโยค อืม แล้วถ้า because of
ตามด้วยนาม
รู้ได้ไง เพราะมันเป็น prep prepo ใช่ไหมคะ
People
จะต้องบวก noun หรือนามวลี หรือเจออะไร
Gerund
gerund นะคะ in spite of แปลว่า
ทั้งทั้งที่
ทั้ง ทั้งที่ ถูกไหมคะ ทั้งทั้งที่ เขาถูกมองว่าเป็นเจ้าตัวเล็กๆ เออ เจ้าตัว figure ที่แบกโลกเอาไว้นะคะ แล้ววันนี้ล่ะคะ association จุดๆ maps ก็เลยถูก decorate ด้วยตัวเขา ด้วยภาพของเขา น่าจะเอาอะไรดี เออ ลองดู logic สิ ให้เวลาคิดนิดนึง น่าจะแปลว่า
Because
เนื่องจากไหม ถูกไหม เนื่องจากการที่เชื่อมโยงเข้ากับโลกเนี่ย Atlas ก็เลยถูกเอามาวาดรูปเป็นตัวประกอบแผนที่ ถูกไหมคะ แต่จะเอา because หรือ because of ดี ต้องดูว่าตรงนี้เป็นประโยคปะเนี่ย ที่ตามหลังมา เห็นคอมมาตัดตอนตรงนี้ก่อน His association with the globe มี verb ไหม ไม่มี แสดงว่ามันเป็นอะไร
Noun
noun phrase ถูกไหมคะ เป็น noun phrase head หลักคือ association มีตรงนี้ขยาย แล้วก็มีก้อน prepo ขยายอีก ดังนั้นต้องเลือกอะไร
ข้อสี่
Because of
อืม because of ถูกไหมชัดเจนนะ ไม่งงนะคะ ต้องเป็น because of นะคะ ผ่านนะ ผ่านนะ มาเจาะข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ค่ะ The word atlas became a nickname according to แปลว่าอะไรเอ่ย
สืบเนื่องจาก
เออสืบเนื่องจากหรือตามที่ใครกล่าว ถูกไหมคะ ตามที่ใครกล่าวสืบเนื่องมาจากอะไรนะคะ at least
ท้ายที่สุด
อันนั้น at last <laughs> อย่าสับสนนะ
น้อยที่สุด
อย่าสับสนนะ at least อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยที่สุด at least นะคะ อย่างน้อยนะ fortunately
ที่ทำนายได้
รู้ไหมรู้ไหม เป็น adverb เป็น adverb เช่น สมมุติถ้าครูบอกว่า โอ้ ตกน้ำอ่ะ fortunately I was rescued
โชคดี
โชคดีฉันถูกได้รับการกู้ชีพขึ้นมานะคะ fortunately คืออย่างโชคดีนะ เป็น adverb นะ อย่างโชคดีนะคะ in addition
เพิ่มเติม
เออ แปลว่าและนั่นเองใช่ไหมคะ in addition เพิ่มเติมเข้าไป otherwise
มิเช่นนั้น
เออ มิเช่นนั้นคล้ายๆกับ or ใช่ไหมมิฉะนั้นนะคะ มิฉะนั้น otherwise ลองดูซิ น่าจะเป็นอะไร The word atlas มาเป็น nickname ของแผนที่ Fortunately ไหมโชคดีไหม <laughs> มันจะเกี่ยวกับเรื่องโชคไหม In addition ไหม according to อ่ะย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดนึงบางทีเราจะต้องดูสิ่งที่นำมาก่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้บอกว่า โอเค association นะ กับการใช้แผนที่นะคะ ก็เลยเอามาถูกวาดรูปเนาะ จากนั้นตรงนี้น่าจะเติมอะไรล่ะ หลังจากนั้นใช่ไหมต่อมา เออ หลังจากนั้นต่อมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอะไรคะ
ข้อหนึ่ง
อืม according to เหรอ ถ้า according to ต้องมีอะไรตามมา ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ at least ไหมอย่างน้อยไหมไม่น่าใช่
In addition.
น่าจะเอาอะไร เออ เพิ่มเติมเข้าไปอีกถูกไหมคะ นอกจากนั้นนะ in addition ตรงนี้คือนอกจากนั้นแล้วเขายังถูกเอามาใช้เป็นชื่อเรียกอีก เห็นไหมคะ in addition ผ่านไหมผ่านไหมนะ เราต้องใช้หลาย ๆ อย่างผสมกันนะ ทั้ง grammar ทั้ง logic นะ ในการทำ cloze test นะคะ วันนี้เราก็เรียนกันแบบอัดแน่นเต็มที่เลยนะคะ โอเค ก็คงจะลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ สงสัยอะไรก็ถามกันมาได้ น้องๆทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้พวกเรา สาม คน หนึ่ง คนนะคะ สี่ คน ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ